สวัสดียามเช้าประชากรชาวตกปลาทุกท่านครับ <coughs> วันนี้เรามา งานถนัดเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยโอ้โหแล้วมันไม่มีปลาจิบเลยวะเนี่ย เนี่ยบุกป่าฝ่าดงมา ลกเละเทะไปหมด รถ เตี้ยๆกลายเป็นรถไถไปแล้ว ไถหญ้ามาเลย ก็วันนี้เรามา เหมือนเดิมครับงานปลาบ่อ จะมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จะพอได้ตำน้ำพริกเปล่าก็ไม่รู้ อืม ลองไปดูครับวันนี้หลังจาก หยุดทำงานไปหลายวันก็วันนี้ได้มีโอกาส ออกมาตกปลาอีกสักทีหนึ่ง ก็ อยากจะ คลายเครียดบ้างครับ สำหรับน้าๆท่านไหน ที่มีเวลาว่างก็ออกไปออกกำลังกายบ้างครับ ตกปลาคือ โอ้ยุงยุงมาแล้ว ตกปลาก็คือการออกกำลังกายอย่างหนึ่งครับ โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็ก่อนจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจก็อย่าลืมครับผมฝาก นิดนึงฝาก กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยครับ จะขอบคุณมากเลยจะขอบคุณอย่างสูงเลย ตอนนี้ผู้ติดตามก็เริ่มเพิ่มขึ้นทีละนิดครับก็ดีใจทุกๆหนึ่งยอด Subscribe ก็ดีใจมากเลย โอเคครับยังไงอย่าลืมฝากด้วยครับผม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในบ่อเลยเนี่ยกันในบ่อก็อยู่เนี่ย เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ครับบ๊ายบาย ขอเช็คข้างหน่อยดิ ขอให้ตกเลยมั้ง ตกยังอ่ะ เขาตกยังอ่ะ ไม่ดังก็ดับอ่ะอยู่ข้างในเนี่ย เช็คระดับน้ำไว้ก่อนหนึ่งไม้ เดี๋ยวยังไม่รู้เลยพี่ ตื้นวะพี่ ปลาใหญ่มันจะกัดช้าหน่อยนะโจ ครับมันจะกัดช่วงสี่ห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งใช่ไหม เออ น่าจะเวลาใกล้ๆกันนะพี่ ใครโดนแล้วอ่ะมีใครโดนยัง เดี๋ยวค่อยมา ปลาใหญ่มันจะกัดมาสี่โมงห้าโมงเย็นอ่ะ เอ๊ะทำไมมันไม่เจออะไรกันเลยวะ หรือมันอาจจะกัดอะไรที่มีความรุนแรง อย่างเช่นกระดี่ ใจเย็นนะมันกัดปลาใหญ่มันกัดช้าสี่ห้าโมงเย็น เออ มันจะกัดช้าหน่อย ตอนนี้ บ่อแรก ล่มจมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นปฏิบัติปฏิบัติการแผนสำรองครับ เราจะใช้แผนเจ็ด ซึ่งจะข้ามหนึ่งสองสามสองสามสี่ไปเลย ใช้แผนเจ็ด ย้ายบ่อ อันนี้ก็บ่อลูกนี้ก็เป็นบ่อซ้ำ ก็เคยมาตกไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้เรื่องอีกเปล่าเนี่ย โอเค ไปเรื่อยๆครับมาแล้วครับตามยถากรรม ไปซีเรียส อืม โอเคเดี๋ยวไปดูกันบ่อใหม่แล้วกันครับ มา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 นั่งเหงาด้วยกัน อืมโดน โดนแล้วเพื่อนโดนแล้วโดนแล้ว ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนตัวแรกมาแล้วครับผม เดี๋ยวกันนะ ทำไมมันเกี่ยวข้างนอกอย่างเงี้ย โอ้ โอเคครับหลังจาก นั่งหลับมาตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้ว เห็น <laughs> นี่ดูมันเกี่ยวมาเนี่ย ไม่ได้กัดเนี่ย ระวังนะตอนปลดเหยื่อผมเคยโดนมันสะบัดแล้วก็ ตัวเหยื่อเข้ามาเกี่ยวที่มือเลย ไม่ หนึ่งแต้ม โดนแล้วหย่อนไปโดนเลย โดนอะไรเนี่ย โอ้ปะโบ อุ้ย อุ้ยครึ่งโลฟา เราจะได้ เนี่ยกันอยู่ข้างหน้าเนี่ย หย่อนหย่อนไปเล่นๆเมื่อกี้ นี่ครับขุมทรัพย์ปลาเก๋าน้ำจืดที่เราตามหา เนี่ยมีมูลค่านะตัวนี้มีมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยบาทนะมีคนรับซื้ออยู่ในบ่อตัวนี้ <laughs> เออ แจ๋ว
หรือเปล่ามันจะเป็นอะไรวะ มันจะมีอีกโรคนึงก้อนเนื้ออะไร สักอย่าง
โดนแล้ว โดนแล้ว พี่เล่ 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 ไปไหนแล้ว ปลาอยู่เนี่ย ไปไหนแล้ว อันนี้เป็นปลาช่อน เอาโอ้สวยสวย มั้ง ทำไมมันคุกขี้โคลนอย่างนี้วะเนี่ย ปลดลงกระชังเลยดีกว่า โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้โหเต็มตัวเบ็ดเลย โดนอีกแล้วครับเพื่อนๆโดนครบทุกตัวเบ็ด ไซส์แว้น นี้ไซส์คู่กับแกงส้ม นี้ตัวที่ห้าแล้วครับ เรา สะสมไปเรื่อยๆ โอ้โหจะปลดยังไงเนี่ย พี่ไอไอปลาช่อนในบ่อเนี่ยผมสงสัย เขามาปล่อยหรือว่ามันปล่อยให้มันเป็นลูกเกิด
บอยไม่เคยปล่อยปลาช่อนเลยมันน่าจะเป็นลูกเกิด
เป็นลูกเกิดใช่ไหม ผมนึกว่าไปตกที่ไหนเขาหวงเขาหวงปลานิลกันจังก็คือปลานิลเขามาเลี้ยง ใช่ไหมแล้ว
ใช่
แต่ปลานิลห้ามมาออกก็เพราะว่าปลานิลเขามาเลี้ยงขาย
ใช่มันเลี้ยงขายปลาช่อนเขาไม่ได้เลี้ยงเขาปล่อย
อืมถ้าอย่างนี้ก็เปิดตกปลาช่อนก็เป็นกำไรบ่อไป
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว ผมยังคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาไปเอาไปไปเหมามาไปเหมามามาปล่อยอะไรเงี้ย ปล่อยให้เป็นลูกเกิดเนี่ยนะ
จะมีบางเจ้าก็คือแบบ ขี้เกียจเอาปลาช่อนไปขายมีบ่อหลายลูกก็ คือทีวิทวิท แล้วก็ย้ายไปใส่บ่ออื่นอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะบางบางเจ้าเขา เขาไม่ ไม่ไม่ห่วงลูกปลานิลไงคือให้มันเก็บลูกปลานิล
อ๋อ
เพื่อจะเอาปลาใหญ่ให้มันเสมอไซส์อะไร
อ๋อ เขาเขาปล่อยไว้เพื่อมาให้มันมาเก็บลูกมันไม่งั้นมันแน่นเกิน
ใช่
อ๋อ เข้าใจแล้วพี่ ผมว่าแล้ว สงสัยมานานแล้ว ก็ได้ความรู้เพิ่มอีกครับ ก็ปลาบ่อพวกนี้ก็ ถ้าเป็นปลาช่อนนะครับ เขาก็จะปล่อยพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ แล้วก็ เอามาให้มันเกิดแบบ เป็น ให้มันมาเป็นลูกเกิดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เอา มาเปิดตกกันให้เป็นกำไรบ่อ เปิดตกครั้งหนึ่งบ่อบ่อใหญ่ๆก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ก็ เป็นหลักหมื่นเหมือนกัน บ่อขนาดย่อมลงมาก็หลักพันครับ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจดีครับ ได้ งงมาตั้งนานครับ เพิ่งเพิ่งจะมาทราบนี่แหละว่า ตอนแรกกับผมเข้าใจว่า เขา ไปซื้อปลาช่อนมาปล่อย แล้วก็มาเปิดให้มาตกกันอะไรเงี้ย ซื้อซื้อปลาช่อนมาปล่อย แล้วก็เลี้ยงไว้ให้โต แล้วก็เปิดตกกัน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เข้าใจละ ได้ความรู้ครับ เก็บไว้เป็นความรู้ <laughs> รู้ไว้ใช่ว่า ได้ใช้ป่ะก็ไม่รู้ ถึงว่าครับ ถ้าเกิดนะนะท่านไหนไปตกปลาบ่อนะ อย่าไปเอาปลานิลเขาออก ปลาสวายอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าพวกนั้นเขาเป็นปลาที่เขาซื้อมาเลี้ยง พอ นั่นถึงไซส์ถึงอะไรเขาก็ได้จับขาย เขาจะไม่ให้ครับพวกนั้น เราจะได้จากปลาช่อนอย่างเดียว ถ้าเกิดเราเข้าบ่อแบบนี้ครับ แล้วก็ พวกปลาบูอะไรครับ ปลาบูเขา บางบ่อเขาก็เลี้ยงปลาบูขายก็มี ปลาบูก็แพงครับ โลละสองสามร้อยได้อยู่ครับ บางทีไปบางร้านอาหารเขาก็รับซื้อ ตอนนี้ก็เหวี่ยงเบ็ดเล่นเรื่อยๆครับ เที่ยงละ ก็ได้มาสี่ห้าตัวเมื่อกี้ พี่น้าเขาให้มาอีกตัวหนึ่งก็ ขอบคุณแล้ว โอ้โหน้าเอาตัวใหญ่มาให้ ทำไมเขาตกได้แต่ตัวใหญ่ๆกันนะ ผมตกได้ตัวนิด โอเคครับ เดี๋ยวพักสักครู่ค่อยมา หวดกันใหม่ รอบบ่ายๆวันนี้อาจจะกลับไวนิดนึงครับ ก็จะเอารอกไปเช็คหน่อยครับ มัน มันตีกลับ ปลาอะไรเนี่ย ไหนวะ มันคือ โอ้ยปลาบู โอ้โห ตัวอ้วนเลย ตัวร้อยเลยครับเนี่ย ได้ค่าคันคืนแล้ววันเนี้ย โอ้โห นี่ไซส์นี้ ขึ้นร้านอาหารได้เลยครับ ก็โลประมาณสองร้อยกว่าบาท บวกอีกหนึ่งแต้ม โดนแล้วโดนแล้วเพื่อนๆโดนแล้ว โดนแล้วโอ้โหโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง ปลาอะไรก่อน ปลาอะไรก่อนโอ้ยปลาช่อน ปลาช่อนครับ อึ๊บ อืม อืม โอ้ยไซส์สวยตัวนี้ ตัวนี้ไม่ผอมเท่าไหร่ครับผม ได้อยู่ มีไซส์มีไซส์ ไม่ผอมครับตัวนี้ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับไม่ได้นับ รู้สึกว่าวันนี้จะ ค่อนข้างจะเฮงนะครับ อื้อหืออะไรเนี่ย โอ้โห เวรกรรม โอ้โห ไม่ผิดคิวมาไงวะเนี่ย สวาย เอาไปทำอะไรก่อน ปล่อยครับผม อันนี้ ครีมก็อยู่ไกลๆ
ผมก็คือเอาแต่เงินต้น
อ่า
ครับผม
ครับมีอีกไหมนอกจากเอ
เจ้าหนี้อ่ะเจ้าหนี้รายอ่ะเจ้าหนี้รายซีดอกเดือกยังไง
บี ซี
เจ้าหนี้รายซีก็คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการผ่อนชำระครับเพราะว่าตัวผมไม่ไหวก็เลยยังประวิงเวลาแล้วก็เออก็พยายามจะรวบรวมแล้วก็พยายามให้อยู่ครับ
โอ้โห โดนแล้ว
เขาคิดดอกเราไหม
ตอนนี้ไม่ได้คิดครับเพราะว่าเขาก็คง
ว่าอะไรเนี่ย
อยากจะได้แต่ในส่วนของตัว เงินต้นคืนมาครับ
อะไรครับเนี่ย
อืม
รวมๆเท่าไหร่นะครับโค้ชมองเร็วๆอะครับ
ลงชาร์จเลย
นี่
ปลาอะไรวะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยไอช่อน กินหายไปในคอเลย โอ้โห เรียบร้อยเลย เหยื่อน่าจะไปอีกแล้วเพื่อนๆ กินหายเข้าไปในคอเลย โอเคครับ หมูก็จะดับๆไปหน่อย แต่ก็ยังฮอตอย่างต่อเนื่อง อื้อหือ ปลาอะไรนี่อ่ะ ไม่เกี่ยว ข้างมาแบบนี้ โอ้โห เอา เรียบร้อย ปลดเหยื่อ ให้ในปลดปลาให้ในตัวเลย สวัสดี เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับที่ยังรับชม กันอยู่จนท้ายคลิปแล้ว จริงๆวันนี้ผมยังไม่อยากกลับเลยครับเพราะปลาก็กำลังกัดดีตอนนี้ก็ได้ประมาณสิบสองตัวแล้ว พอดีรอกมีปัญหา ส่งล้างไปรอบที่แล้วครับพอเอากลับมาแล้ว ตัว เก็บสายครับมัน เวลาตีออกไปมันชอบดีดกลับ ผมเสียเหยื่อไปสามตัวแล้วก็เลย กะว่า ต้องเอาไปซ่อมดีกว่า เพราะเดี๋ยวถ้าไม่ไปตอนนี้เดี๋ยวร้านจะปิด ก็เลย ต้องรีบเอาไปซ่อมก่อน ตอนแรกกะว่าจะเอาอีกตัวหนึ่งมาตีก่อนเพราะปลากำลังกัดดีเลยแต่ ต้องไปซ่อมกันครับเดี๋ยวไม่มีผมไม่ไม่มีเวลามารับรอก เป็นที่น่าเสียดายก็วันนี้ รวมปลาบูด้วยปลาช่อนด้วยก็ทั้งหมดประมาณสิบสองตัวครับ ก็สนุกดีวันนี้ จากแผน หนึ่งมาแผนเจ็ดเลยครับได้ผลอยู่ครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน แล้วก็เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วค่ะเดี๋ยวร้านเขาปิด เอ่อก็ฝาก คลิปไว้วันนี้สนุกสนานกันบ้างไม่สนุกบ้างก็ อย่าลืมติชมกันมาได้ครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ ให้ผมหน่อยครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยฮะ หายใจยังไม่ทันนะมันร้อนเหนื่อย โอเคครับผมลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันทริปหน้า คอยไปติดตามติดตามกันครับว่าจะไปบ่อไหนต่อ โอเคสำหรับวันนี้โชคดีทุกคนครับบ๊ายบาย